ดีค่ะทุกคนดูตื่นขึ้นมาทุกคนดูสิ snow ตกแล้วดู snow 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 เยอะมากวันเนี้ย วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ตื่นขึ้นมา snow เต็มถนนเลยค่ะทุกคน ดูสิ ดูสิกำลังตกอยู่นะคะ ทุกคนวันนี้ ดูนะคะ ดูดูดู ดู อืม เดี๋ยวจะพาไปดูตรงหลังบ้านนะคะ ทุกคน วันนี้ก็มาบ้านเพื่อน ฝนตก snow ตกด้วย ดู ตอนนี้ก็ตกอยู่นะเนี่ย เห็นไหมทุกคน กำลังตกอยู่เลยเนี่ย เห็นไหมดูเนี่ย ดูตามต้นไม้นะคะ ทุกคน อันนี้ตก ไม่แรงนะคะ ทุกคนดูสิ ตามต้นไม้ เออ หนาวนะคะ ทุกคนหนาวนะเนี่ย ฟินแลนด์ snow ตกแล้ว ตกเยอะนะวันเนี้ย วันนี้ตกเยอะเยอะมาก เดี๋ยวพาทุกคนไปดูข้างหลังบ้านนะ มันเป็นสนามหญ้านะทุกคน ดู นี่รถ ดูดูเดี๋ยวพาไปดูว่ามันจะเยอะขนาดไหน ดูหลังรถนะทุกคนดูดิ ดูดูดู ดูดูว่าข้างหลังมันมันมันจะตกเยอะไหม ข้างหลังว่ามันตกดูดูรถนะทุกคน โอ้ข้างหลังไม่ค่อยมีเยอะเนาะทุกคน ข้างหลังไม่ค่อยตกเยอะ มันจะตกมันจะนี่เฉพาะข้างหน้าเนาะ เนี่ยเห็นไหมกำลังตกลงมา อืม อืม ดูสิ นี่ข้างหลังมันมันเป็นหญ้าเนาะ มันก็เลยมองดูมันก็ตกดูทุกคน ตกลึกเหมือนกันนะเวลาเหยียบลงไปเนี่ย เพราะว่ามันเป็นหญ้าไง โอ้โห ดูสิ เนี่ยก็กำลังตกอยู่เห็นไหมทุกคน กำลังตกเป๊กเป๊กป๊ก เนี่ย เรายืนอยู่กลางถนนนะคะทุกคนดูหลังคา หลังคาที่เก็บของ อือหือ ตอนนี้กำลังเริ่มนะทุกคน เริ่มตก โอ้ยดูหลังรถ นี่ขนาดฝน snow นะทุกคนดูสิ ดูสิ ดูสิ โอ้ย ดูสิทุกคน เดี๋ยวจะเขียนนะคะทุกคน เออฟินแลนด์ snow ตกแล้วทุกคน ฟินแลนด์ ฟินแลนด์ เออ snow ตกแล้ว พาทุกคนดู เห็นไหมทุกคน ดูเนี่ย snow นะคะทุกคน Snow อรดโอ้ยเย็นเย็นดูสิตอนนี้ตกใหญ่เลย ตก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  ตกใหญ่เลย กำลังตกดูท้องฟ้าทุกคน มืดฟ้ามัวดิน snow นะเนี่ย มืดฟ้ามัวดิน snow ทุกคน มืดฟ้ามัวดิน snow อืม ดูสิ ดูท้องฟ้า ดูท้องฟ้านะทุกคน ดู ดูเถอะข้างหน้าละหน้าบ้าน อืม ดูหน้าบ้านเถอะ อืม หน้าบ้านก็ตกเยอะอะ เนาะ เนี่ย ดูสิ มันก็ไม่หนาวมากนะทุกคน เพราะว่าแต่ถ้าเรามีเสื้อแจ็คเก็ตดีๆเนาะ มันก็สามารถที่จะ เดินเหินได้ เนี่ยเกาะตรงต้นไม้ ดูสวยไหม สวยไหมทุกคน สวยมากเลยนะเนี่ยเห็นไหม เกาะตรงต้นไม้ มองไปสวยมากเห็นไหมว่า สีขาว ถ้า snow ตกเยอะๆนะมันจะมองไม่มืดเวลากลางคืนนะ แต่ถ้า snow แบบไม่ตกอ่ะมันจะมืดมากเลยทุกคน อันนี้ก็คือแบบว่า snow มันก็จะทำให้มองเห็น เนี่ยนะเนี่ยกำลังตกดูซิขาว กำลังตกปึ๊กปึ๊กปึ๊กลงมา จะให้ทุกคนดู ความสวยงามของธรรมชาติ อันนี้ นี่เริ่มเนาะตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละเนี่ยตกเนี่ย ก็แรงอยู่นะ ดูดิหลังบ้านนั่นนะ เขาทำอุ่นความอุ่น ก็จะมีควันขึ้นมา เนาะทุกคน ก็จะทำให้มันอุ่นบ้านอุ่นอะไรประมาณนี้แหละ อืมนี่ฟินแลนด์นะคะฝนตก snow snow มาเล่น snow กันทุกคน นี่ถนนเนาะถนนก็จะขาวไปด้วย ด้วย ด้วย snow ดูดู เห็นไหม อืม ดูท้องฟ้าเขากำลังตกดู ท้องฟ้าแบบ ลงมาเลย ตอนนี้แบบว่าเริ่มเริ่มจะลงมาเยอะเลยนะทุกคน แบบว่าดูสิ ถ้าดูด้วยตาเปล่ามันจะเห็น แต่ถ้าดูด้วยกล้องอะแบบ ก็จะดูยากอยู่เนาะ มันก็จะมองแบบว่า ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ดู ดูความสวยงามของธรรมชาติ ของ snow อยาก ให้ทุกคนเห็นท้องฟ้าดู เนี่ยเนี่ยเม็ด snow เห็นไหมทุกคนกำลังตกเห็นไหม เนาะ ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงกลางแบบว่าข้างนอกเลยนะ ที่ snow หล่นเป๊ะแปะเป๊ะแปะ เออ ก็สนุกดีตามธรรมชาติของ เดี๋ยวให้ดู ดูแบบยาวๆเลยนะ เนี่ยดูแบบ เห็นไหมทุกคน เนี่ยเสียงมันดังกระทบกับเสื้อแจ็คเก็ต โอเคนะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ดู snow แล้วก็ ชุ่มเย็น นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ